ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โจอุดรสิพาไปบ้านสร้างแป้นครับผมหรือว่าวัดป่าดงหนองตาลนะครับจังหวัดอุดรธานีครับผมทางยางไกลครับผมแต่ว่าออกมาจากตัวเมืองก็บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปชมบรรยากาศครับผมสองข้างทางครับว่ามีหยังแน่นะครับต้องแวะหม่องใดเนาะครับเนาะก็จากเส้นทางหนองคายมาก็สิป้ายบ้านสร้างแป้นเนาะครับเนาะ เข้ามาสักพักก็สิเป็นเลี้ยวขวาครับวัดป่าดงหนองตาลครับมีป้ายบอกตลอดทางนะครับเด้อ อันนี้เป็นจุดสังเกตครับร้านค้าร้านสุดท้ายว่าซั่นครับก่อนที่จะเข้าป่านะครับเนาะอันนี้เข้าป่าดีนะครับพี่น้องคอนกรีตที่เห็นนี่คือเป็นคอนกรีตด้านหน้านะครับด้านในนี่ครับผมเป็นสภาพแบบนี้ครับเพิ่นบ่เฮ็ดทางเข้าไปครับ ยังปล่อยเป็นธรรมชาติคือเก่านะครับเนาะผู้ใดมีบุญจั่งได้มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเป็นปากทางเข้าวัดครับก็ยังเป็นดินแดงคือเก่าครับผมพี่น้องเป็นดินแดงคือเก่าครับยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าไฟเฟยก็เข้าไปแล้วครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับเขาเจ้ารักษาไว้เนาะครับเนาะ พุ่นน่ะเห็นลูกโป่งแล้วเด็กน้อยครับเด็กน้อยกับลูกโป่งนี่ขาดกันบ่ได้อีครับน้องสกายครับผมไปแล้วลูกโป่งลูกโป่งว่าซั่นเพิ่น
สวัสดีครับ มาครับ พาไป
มานี่
วัด ป่าดงหนองตาลครับ ไปขอพรครับมื้อนี้ครับ มากับลูก
ถือดีๆนะห้ามปล่อย
ไปเด้อมาเด้อ ไปครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ วัดป่าดงหนองตาล
นี่ครับเข้ามาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับหลังจากผมได้จอดรถไปเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งท้องฟ้าด้วยครับมื้อนี้ท้องฟ้าเปิดบักอย่างคักครับจากที่ฝนตกมา2มื้อเนาะผมกลับประมาณวันศุกร์ครับฝนตก2มื้อครับมื้อนี้วันอาทิตย์ผมมานี่ฟ้าเปิดบักอย่างแฮงเลยครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศฟ้าเปิดสวยครับด้านหลังนี่บ่มีหยังอันนี้เลยคือแบบสวยครับหม้องนี้เป็นจุดเด่นอีหลีครับพี่น้องขวามือก็สิเป็น สายทานวารีเนาะครับเนาะซ้ายมือนี่ก็สิเป็น หม้องทำบุญครับผมเดี๋ยวผมสิพาเข้าเบิ่งซุ้มขวามือเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเขาเจ้าจัดไว้ดีดีครับผมเหมาะครับเหมาะสำหรับคนที่สิมาพักผ่อนนะครับเนาะมาขอบุญนะครับขอบุญขอพรจากองค์ปู่พญานาคนะครับเนาะโอ้สวยครับพี่น้องสวยสมกับคำล่ำลือดีครับ หม้องจอดรถก็กว้างขวางครับหม้องจอดรถก็กว้างขวางนี่ครับซุ้มนี่ครับที่ผมสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
สายวารีพระพุทธา โอ้บรรยากาศครับ
มาข้าก็เข้ามาแล้วครับทุกท่านก็ตอนนี้จะเป็นองค์สีทองนะครับองค์พญานาคราชครับสีทองตัดสีแดงนะครับเนาะ นะครับพี่น้องโอ้สวยครับสวยมากครับตอนที่ผมไปฝนตก2วันติดเลยครับน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมข้างในผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นบ่อน้ำสีน้ำมรกตนะครับเนาะแต่สัญญาครับว่ารอบหน้าจะไปใหม่นะครับเนาะก็นู่นนะครับน้ำลดลงนู่นนะครับถึงจะได้ไปอีกรอบนึงแต่ว่าตอนที่ดังใหม่ๆเนาะตรงนี้ก็จะเดินลงไปด้านล่างได้ครับแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมครับทุกท่าน ก็ชมบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะครับก็สวยครับผมทั้งสวยทั้งขลังครับ ก็ใครว่างก็มาขอพรนะครับองค์พญานาคครับผมวัดป่าดงหนองตาลจังหวัดอุดรธานีครับ ว่างๆมาชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะไปชมด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะไปต่อที่บ่อน้ำเจดีย์ขุนตาลนะครับเป็นบ่อน้ำที่ไม่โดนน้ำท่วมนะแต่ว่าจะเป็นบ่อเล็กครับเดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนนะครับทุกท่านก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
ไปกินองุ่นกับป้าอ๋อยปะ
ครับมาถึงตรงนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับนะเห็นเพื่อนๆเห็นรอยไหมฮะรอยที่อยู่ตรงหินเนาะอันนี้จะเป็นรอยมือแมคโครนะครับที่ทำการขุดนะครับขุดแล้วก็ไปเจอบ่อศิลาแลงครับก็เลยยุติการขุดนะฮะก็เลย ยุติการขุดไว้ณตอนนั้นนะครับเพราะว่าน้ำในบ่อค่อนข้างลึกนะครับก็เลยไม่ขุดต่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะครับอันนี้จะเป็นเจดีย์ขุนตาลครับจะเป็นเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังองค์ปู่พญานาคนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังแต่บ่อนี้น้ำไม่ท่วมครับเพราะว่าเป็นบ่อเล็กนะครับก็ตรงนี้จะมี น้ำมนต์เนาะน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์เอาไว้นี่ฮะเห็นบ่อน้ำมนต์ไหมครับบ่อน้ำนี้ไม่เคยแห้งนะครับเท่าที่สอบถามดูคือบ่อนี้ไม่แห้งนะครับแล้วก็จะเอาไปทำน้ำมนต์ครับไปทำน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ก็จะเป็นบ่อนี้ครับบ่อเจดีย์ขุนตาลแล้วผมจะพาเดินชมรอบๆนะครับว่า บรรยากาศรอบๆบ่อเป็นยังไงนะฮะก็ไปชมกันครับผม ก็เป็นเจดีย์ขุนตาลเนาะเท่าที่ผมอ่านป้ายดูก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีอยู่พระพุทธรูปครับมีอยู่2 4 6ครับ มีอยู่5องค์ครับผมทั้งหมด5หรือ6 1 2 3 4 5 6น่าจะ6องค์ครับ <coughs> ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆครับเพื่อนๆนะครับ ผมพาเดินชมนะครับชมบรรยากาศด้วยกัน ครับอันนี้จะเป็นช่วงด้านหลังนะครับ คือบ่อที่ไปนี่ก็คือเป็นบ่อเล็กนะครับบ่อใหญ่ก็จะเป็นองค์พญานาคองค์ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ขุนตาลครับ นะครับก็จะมีบ่อน้ำผุดขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าน้ำไม่ท่วมนะครับบ่อตรงนี้น้ำไม่ท่วม นะครับ ก็ไปชมบรรยากาศกันครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ
ไปเดินไป เดี๋ยวมาเร็ว เดี๋ยวรอ
กู
ไป มาเอ็มออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
พี่คุณจู กูไปเลย
เอ็มออกมาเอ็มลงมาลูกลงมา ลูกครับ
ป่องน้ำ
มาลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พ่อนี่ป่องน้ำอะไรเนี่ย
ครับ ไปลูกครับ
พ่อมันจะป่องน้ำอะไร
น้ำศักดิ์สิทธิ์ลูกมาทางนี้เอ็มไปทางนู้นไปทางนู้น ไปเร็ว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 
แม่
มาลูกมา เราตก
โอ้โห
ครับโอ้โหเอ็มมาทางนี้ลูกมาทางนี้
ลงไป ก็ลงไป
มา อันนี้ด้านหลังครับวัดป่าดงหนองตาลด้านหลังเพิ่นเนาะครับเนาะ คุณน่ะลูกไส้นางน้ำหนา โอ้ใหญ่ครับใหญ่อลังการ
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังเนาะอันนี้ก็ถ้าเรามาจากด้านหน้าจะอยู่ด้านขวามือครับ แต่ถ้าเราไปจากด้านหลังเนาะจากบ่อน้ำเจดีย์ขุนตาลเมื่อกี้จะอยู่ซ้ายมือครับผมก็จะเดินอ้อมออกไปด้านหน้าเนาะ นะครับพาเพื่อนๆไปดูครับว่าบรรยากาศอีกด้านนึงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ก็จะบรรยากาศคล้ายๆกันครับก็จะมีบ่อน้ำนะฮะถ้าน้ำไม่ท่วมก็จะมีบ่อน้ำรอบๆนะฮะรอบๆองค์ หลวงปู่พญานาคนะครับก็จะเป็น หลายบ่ออยู่เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับอันนี้ผมกำลังจะเดินออกไปด้านนอกเนาะ นะครับก็หลังจากที่เข้าไปด้านในก็จะออกไปด้านนอกครับ ก็ไปชมบรรยากาศ สวยๆกันครับ ไปชมกันเลย
ความคิดส่วนตัวนะ
น้องไก่อะ
โอ้ยแต่แก้ว นี่มันมีพระอยู่ด้วยหลายองค์เลย
ป่าดงหนองตาลครับ อู้ผู้ดังข้างหลัง นี่ครับสวยเลยครับ
ทรายอิฐปูนต่างๆนะครับ เพื่อเป็นกองบริวารนะครับก็เรียนเชิญได้ติดต่อได้ที่กองอำนวยการได้ตามกำลังศรัทธานะครับ
มาขอพรครับ มาขอพรวัดป่าดงหนองตาล อุดรธานีครับ ป่าดงหนองตาล สวยๆครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ นี่วันอาทิตย์ แดดร้อนแดดร้อน
ดูสองนิ้วด้วย
ไปแล้วไปแล้ว กลับแล้วครับมาขอพรเรียบร้อย
ครับวัดป่าดงหนองตาลนะครับก็ขออนุโมทนานะครับ กับคณะญาติธรรมทุกท่านเลยครับที่ได้มาเปิดทาง
ไปน้องกายไปไหน น้องกายไปไหน
จุดถวายพระพุทธศาสนา
กายกำลังจะกลับ
ก็ขออานิสงส์ที่ท่านได้ทำในวันนี้เป็นปัจจัยเป็นสิริค้ำจุน
กลับแล้วนะ โอ้มาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้ม โอ้ยโอ้ตกตก โอ้ตกตกตก โอ้ตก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 
พ่อพี่เกมอยากขี่หลังบ้างอ่ะ
ฮะ
ขี่หลังบ้างอ่ะ
พ่อก็ไม่ไหวตัวคนเดียวเนาะ
ไอ้กายอ่ะฮะ ไม่ให้
พ่ออุ้มไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอก
ฮะฮะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ ไป
เร็วฮะ
นี่มาขึ้น
ไม่ถึงมันไม่ได้โจ
ไป
โอ้ อืม ไปไหนกันคะพวกเธอ
กลับแล้วครับมาวัดป่าดงหนองตาลครับพาเด็กๆมาเที่ยวมาทำบุญครับ
ไปค่ะเดินให้ถึงรถร้อน ไอหมูเสื้อเปียกเลยนะหมู หมูเสื้อเปียกเลยนะ ได้แล้วหนูมีแล้ว ฝากพี่ทิ้งหน่อยค่ะ
กลับแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านขอพรได้สุขสมหวังนะครับ ขอหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับโจอุดรเขยกุดจับจะพาน้องบิ๊กเอ็มกับน้องสกายไปเที่ยวไหน เดี๋ยวไปรับชมในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ